กองกำลังสหรประชาชาติเปิดประตูคุกสงครามเกาหลีเริ่มขึ้นระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกจองจำในฮึงนํสามวันหลังจากที่สงครามเริ่มต้นกองกำลังทหารเกาหลีใต้ต้องยอมทิ้งพุงโซซึ่งเป็นเมืองหลวงและถอยลดลงไปทางใต้จากนั้น16ประเทศนำโดยสหรัฐอเมริกาได้จัดตั้งกองกำลังสหรประชาชาติและยื่นมือเข้าช่วยในสงครามเกาหลี กองกำลังของสหรัฐได้ยกพลขึ้นบกที่อินชอนและลุกเข้าไปยังวอนซันซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมหลักของเกาหลีเหนือเป็นเรื่องธรรมดาที่คุกคึงนำและโรงงานจะตกเป็นเป้าโจมตีทางอากาศของสหรัฐเมื่อเริ่มมีการทิ้งระเบิดผู้คุมต่างทิ้งนักโทษและหลบเข้าไปยังหลุมหลบภัยโดยไม่สนใจว่าเราจะอยู่หรือตายวันหนึ่งพระเยซูทรงปรากฏเบื้องหน้าข้าพเจ้าด้วยพระพักที่นองไปด้วยน้ำตานี่เป็นลางบอกเหตุที่แน่ชัด ข้าพเจ้าจึงตะโกนออกไปว่าทุกคนขอให้อยู่ในรัศมี12เมตรจากผมไม่นานจากนั้นระเบิดขนาดใหญ่ก็ปะทุขึ้นห่างจากจุดที่ข้าพเจ้ายืนแค่12เมตรนักโทษที่อยู่ใกล้กับข้าพเจ้าต่างรอดชีวิตมเมื่อการทิ้งระเบิดเริ่มรุนแรงขึ้นผู้คุมจึงเริ่มประหารนักโทษพวกเขาเรียกนักโทษตามหมายเลขและบอกให้นักโทษนำส่วนแบ่งอาหารสำหรับสวันและพรวดหนึ่งอันไปด้วย เหานักโทษต่างคิดว่าจะได้ย้ายไปคุกอื่นแต่ในความเป็นจริงพวกเขาถูกพาเดินไปยังภูเขาเพื่อขุดหลุมจากนั้นก็ถูกฝังไว้ที่นั่นนักโทษจะถูกเรียกตามช่วงเวลาของการต้องโทษคนที่จำพุกนานที่สุดจะถูกเรียกก่อนข้าพเจ้ารู้ตัวว่าคิวของข้าพเจ้าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้คืนก่อนถึงกำหนดประหารระเบิดถูกทิ้งลงมาราวกับหาฝนในฤดูมรสุมวันนั้นเป็นวันที่13ตุลาคม1950 กองกำลังทหารสหรัฐซึ่งได้รับชัยชนะในการยกพลขึ้นบกที่อินชอนและเคลื่อนพลขึ้นมายังคาบสมุทรเพื่อยึดเปียงยางกำลังบุกเข้าโจมตีฮึงนาคืนนั้นสหรัฐโจมตีฮึงนาด้วยกองกำลังทหารเต็มอัตราศึกนำโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด B-22 การทิ้งระเบิดดุเดือดจนดูเหมือนว่าทั่วทั้งฮึงนากลายเป็นทะเลเพลิงกำแพงสูงรอบคุกเริ่มถล่มผู้คนต่างวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด สุดท้ายประตูคุกที่เคยปิดขังเราอยู่ก็เปิดออกในราวทีสองของเช้าวันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าเดินสงบออกจากคุกพึงนำอย่างสง่าผ่าเผยข้าพเจ้าถูกจองจำในคุกขึงนำและเปียงยางเป็นเวลาสองปี8เดือนสภาพของข้าพเจ้าจึงดูย่ำแย่มากชุดชั้นในและเสื้อผ้าของข้าพเจ้าขาดรุ่งริ่งทั้งทั้งเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งเช่นนั้นแทนที่จะกลับไปยังบ้านเกิดข้าพเจ้ากลับเดินทางไปเปียงยาง พร้อมกลุ่มคนที่เคยติดตามข้าพเจ้าในคุกบางคนเลือกที่จะไปกับข้าพเจ้าแทนที่จะไปตามหาภรรยาและลูกข้าพเจ้าจินตนาการได้ว่าท่านแม่ทงร้องไห้ทุกวันด้วยความเป็นห่วงในความปลอดภัยของข้าพเจ้าแต่การออกตามหาสมาชิกโบสถ์ของข้าพเจ้าในเปียงยางมีความสําคัญกว่าระหว่างทางไปเปียงยางเราเห็นได้ชัดว่าเกาหลีเหนือเตรียมการสลับสงครามครั้งนี้อย่างไร เมืองใหญ่ๆต่างถูกเชื่อมต่อกันด้วยถนนสองเลนที่สามารถใช้เพื่อจุดมุ่งหมายทางการทหารในกรณีฉุกเฉินสะพานหลายแห่งถูกสร้างขึ้นด้วยปูนซีเมนที่รับน้ำหนักรถถังขนาด30ตันได้ผูยที่นักโทษในคุกขึงนำได้เสี่ยงชีวิตบรรจุใส่กระสอบถูกส่งไปสหภาพโซเวียตเพื่อรกกับอาวุธร้แรงที่ตกรุ่นแต่ยังใช้การได้ซึ่งต่อมาถูกลำเลียงไปประจำการตามเส้นขนานที่38 ทันทีที่มาถึงเพียงยางข้าพเจ้ารีบออกตามหาสมาชิกซึ่งเคยอยู่กับข้าพเจ้าก่อนจะถูกคุมขังขขาพเจ้าต้องตามหาว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนและอยู่ในสถานการณ์เช่นไรพวกเขาแตกฉานซ่านเซนเพราะสงครามแต่ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นความรับผิดชอบที่ต้องตามหาและช่วยพวกเขาให้หาทางดำเนินชีวิตต่อไปข้าพเจ้าไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ใดกันบ้างขขาพเจ้าจึงมีทางเลือกเดียวคือค้นหาพวกเขาให้ทั่วทุกหัวระแหงในเปียงยาง หลังออกตามหาได้หนึ่งสัปดาห์ข้าพเจ้าพบสมาชิกเพียง3-4ี่คนเท่านั้นข้าพเจ้าเก็บผงแป้งที่ได้รับมาระหว่างอยู่ในคุกบางส่วนเอาไว้จึงนำมาผสมกับน้ำเพื่อทำขนมต๊อกแบ่งให้กับสมาชิกระหว่างเดินทางมาจากฮึงนำข้าพเจ้าขจัดความหิวโดยกินมันฝรั่งแช่แข็งหนึ่งหรือสองหัวข้าพเจ้าไม่แตะผงแป้งเลยแค่ได้มองดูสมาชิกกินขนมต๊อกอย่างอริอร่อยก็ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอิ่มแล้ว ข้าพเจ้าอยู่ที่เปียงยางเป็นเวลา4ี่ิวันคอยตามหาคนที่พอจะนึกออกทั้งหนุ่มและแก่สุดท้ายข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาแต่กะนั้นข้าพเจ้าก็ไม่เคยลบเลือนพวกเขาไปจากใจเลยในคืนวันที่สองธันวาคมข้าพเจ้าเริ่มเดินทางลงใต้วอลพิวคิมและข้าพเจ้าเดินตามหลังกลุ่มผู้อพยพที่เดินเป็นแถวยาวประมาณ12กิโลเมตรแถมเรายังพาชายคนหนึ่งที่เดินไม่ได้ไปพร้อมกับเราด้วย เขาเป็นหนึ่งในผู้ติดตามข้าพเจ้าในคุกขังนำมีนามสกุลว่าปักเขาได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อนข้าพเจ้าตอนที่พบเขาในบ้านสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆได้เดินทางลงใต้ไปแล้วเขาอยู่ตามลําพังในสภาพขาหักข้าพเจ้านําเขาขึ้นจัก,กรยานและพาเดินทางไปด้วยกันทหารเกาหลีเหนือได้ยึดถนนทางเรียบเพื่อใช้ในทางทหารคืนไปแล้วเราจึงเดินทางข้ามทุ่งนาที่เป็นน้ําแข็งมุ่งหน้าลงใต้ให้เร็วที่สุด ทาหารจีนอยู่ไม่ห่างจากเราเท่าไรนักแต่การจะเดินทางให้เร็วขณะที่มีคนเดินไม่ได้ไปด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเครื่องหนึ่งของเวลาที่ใช้เดินทางถนนแย่มากข้าพเจ้าจึงต้องแบกขาวไว้บนหลังและให้อีกคนจูงจักรยานไปเขาพูดไม่หยุดว่าไม่อยากเป็นภาระและพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งข้าพเจ้าเครี้ยกล่อมให้เขาเดินทางต่อบางครั้งก็ดุเขาเสียงดังเราอยู่ด้วยกันไปจนถึงจุดหมาย ถึงจะรีบเร่งแต่ก็ยังต้องกินเราจึงเข้าไปในบ้านที่เจ้าของได้อพยพไปทางใต้ก่อนหน้าเราและหาข้าวหรืออาหารอื่นๆที่อาจหลงเหลืออยู่เราต้มทุกอย่างที่พบไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าข้าวบาเล่หรือมันฝรั่งเราแทบเอาชีวิตไม่รอดด้วยวิธีเช่นนี้ถ้วยข้าวก็ไม่มีเราต้องใช้เศษไม้มาทําเป็นตะเกียบแต่รสชาติของอาหารกลับอร่อยสุดแสนพระคิดธรรมคัมภีร์กล่าวว่าเป็นบุญของผู้ยากจนไม่ใช่หรือ เรากินได้ทุกอย่างที่ทำให้ท้องร้องออกมาด้วยความอิ่มเอมใจแม้แต่ขนมข้าวบาเล่ชิ้นเล็กๆยังแสนอร่อยจนเราไม่รู้สึกอิจฉาอาหารของพระราชาไม่ว่าจะหิวซกแค่ไหนข้าพเจ้าจะหยุดกินก่อนคนอื่นทุกครั้งเพื่อพวกเขาจะได้กินมากขึ้นอีกหน่อยหลังจากเดินทางเป็นระยะทางไกลและกำลังเข้าใกล้ทางเหนือของริมฝั่งแม่น้ำอิมจิน แต่มีบางอย่างทําให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเราต้องรีบข้ามแม่น้ําให้เร็วที่สุดจะรีรอไม่ได้ข้าพเจ้ารู้สึกชัดมากว่าเราต้องข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้เพื่อจะมีชีวิตรอดข้าพเจ้าจึงผลักดันวอนพิวคิมอย่างไม่ปราณีปราศัยตอนนั้นคิมยังเด็กและจะเดินไปหลับไปข้าพเจ้าจะคอยผลักเขาอยู่เรื่อยๆพร้อมกับจูงจัก,กรยานไปด้วยคืนนั้นเราเดินทางได้32กิโลเมตรจนไปถึงริมฝั่งแม่น้ําอินจิน โชคดีที่แม่น้ําเป็นน้ําแข็งเราเดินตามหลังผู้อพยพที่อยู่ข้างหน้าและข้ามแม่น้ําไปด้านหลังเรายังมีผู้อพยพเดินเป็นแถวยาวแต่ทันทีที่เราข้ามแม่น้ําได้กองกําลังสหประชาชาติได้ปิดจุดข้ามแม่น้ําและไม่ปล่อยให้ใครข้ามมาได้อีกถ้าเรามาถึงแม่น้ําช้ากว่านี้แม้เพียงสองสานาทีเราคงไม่สามารถข้ามมาได้หลังจากข้ามฝั่งมาแล้ววอลพีคิมมองกลับไปยังถนนที่เราเพิ่งผ่านมาและถามว่า ท่านรู้ได้ยังไงครับว่าจุดข้ามแม่น้ํากําลังจะถูกปิดอยู่ๆผมก็รู้ข้าพเจ้าพูดเรื่องแบบนี้มักเกิดขึ้นกับคนที่เดินตามเส้นทางของสวรรค์คนเรามักไม่รู้ว่าการช่วยให้รอดแค่อยู่ถัดจากอุปสรรคที่เพิ่งผ่านมาเราไม่มีเวลาแม้แต่นาทีเดียวให้เสียถ้าจําเป็นผมก็คงต้องคว้าต้นคอคุณลากให้ข้ามมาดูเหมือนว่าวอลพีคิมจะตื้นตันในคําพูดของข้าพเจ้าแต่ในหัวใจของข้าพเจ้ากลับรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเราถึงตรงจุดเส้นขนานที่38ซึ่งแบ่งคาบสมุทรเกาหลีออกเป็นสองฝั่งข้าพเจ้าวางเท้าข้างหนึ่งไว้ฝั่งเกาหลีใต้และอีกข้างหนึ่งไว้ฝั่งเกาหลีเหนือและเริ่มอธิษฐานว่าตอนนี้เราถูกกดดันให้ต้องลงใต้แต่ไม่ช้าผมจะกลับขึ้นเหนือผมจะรวบรวมพลังของโลกเสรีที่อยู่ข้างหลังให้ปลดปล่อยเกาหลีเหนือและรวมเหนือและใต้ให้เป็นหนึ่งเดียวข้าพเจ้าอธิษฐานเช่นนี้ตลอดเวลาระหว่างเดินทางร่วมไปกับบรรดาผู้อพยพ